เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาตักบาตรเทโวมิวสิก มิวสิกสวัสดีครับตอน <laughs> เอ้ย เอ้ย มาตักบาตรเทโว
นี่ว่าใส่น้ำควายนี่โมเดแดด โอ้นี่กำลังใส่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ บอก <laughs> เออ
กำลังสิใส่กำลังสิใส่
เออ มาตักบาตร นำกันครับมื้อนี้ สาวเจ้ยโนนาพาเลาะสวัสดีครับ
ข้าแต่แอกสั่นอยู่
แม่น
สวัสดีค่ะ มาพอกัน
ไปเลาะมาแล้วเด้
ไปรอมาแล้วคือกัน ได้ มา ได้แล้ว
เออเดี๋ยวงัดเดี๋ยวกูแจ้งงัด
นะ ลงมีดนะ
บ่ไปซื้อขนมมาตักบาตรนี่แหละ
โอ้คักแล้วคนสิ
แม่น
คนสิมานคนสิ
ล้อมาพอนี่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำบาทอีก
เฮ็ดพวกนี่นะ
เออแม่น
เฮ็ดพวกอีหยังจังออกอันนี้เนาะ
ออกทัวร์ไปเลยอ่ะ
นะเขาเก็บแล้วแม่นบ่ได้ไปได้ที่หลังเขาติ
แม่น เก็บแล้ว
แก้มน้ำกันเหรอ อ๋อแจมน้ำกัน
แม่น
เออเดี๋ยวไปรอใหม่เดี๋ยวตักบาตรแล้วไปรอใหม่โอเค
แม่น ปลาคือสิบ่ทันเข้าหรอกสิเลาะแถวบ้านนี่แหละ
นะ
แม่นคักเมื่อวาน คัก เขาพัฒนาหัวโรงเรียนเขายังบอก
นะ
แม่น
ทางขี้หัว
ข้างขี้หัว
เออจังซี่เนาะโอ้เดี๋ยวมาอันนี้คือกันเลยอ้าว
<laughs>
สิ มา อันนี้กระป่าไว้มาใส่กระป่าพี่มายืนกระป่าไว้โอ้ตรงขึ้นมาแล้วตัวนี้อุ้ยไหน
วันนี้พาพี่น้องมาทำบุญครับพี่น้อง ทำบุญตักบาตรเทโวที่ วัดแจ้งหัวนานะครับ วัดไก่บ้าน พระบ่หลายพระจักองค์นี่ หนึ่งสองสามสามองค์แล้วมั้งครับ พี่น้อง ปีนี้คือสิบ่มีเปรตมีนางฟ้าแล้วคือ <laughs> แม่นว่าเพื่อน <laughs> เพื่อน เพื่อนครับเพื่อนสมัยเรียน
ไป
รอบ่ครับรอบ่
บ่ ท่านมีเมียอยู่
มิวสิกมาถ่ายรูปก็พอเร็ว
<laughs> หาเมียบ่ได้
มา มาเร็วเร็วเร็ว
<laughs> ประกาศเด้อนี่
มานี่มาถ่ายรูปนี่เร็ว
โสด โสด
โอ้ยเพิ่นอยาก
แม่น เมื่อใดเสียเมีย
พาไปหาเห็ดเนี่ย
นั่น เฮ้ยเว้าเรื่อง ไปหาเห็นต้องมีครูเด้
มันจะบอกอะไร
เออ
เออ
มานี่
เป็นลมเลย
ไปขอขนมกับลุงพลเร็วไปขนม
ซ่องเขาทา ซ่องเขาทาพิมพ์อยู่เด้นี่
ได้
เออ
เร็วๆนี่แหละ
ฟ้าวฟ้าวเด้อฟ้าวเด้อ
ว้าว
เออ นี่ได้สามคนแล้วได้นี่
ลูกแม่นบ่ บ่แม่นเมียแม่นบ่สามคนนี่
แม่นลูก
นึกว่าเมียสาม
<laughs> โอ้ ไปหาป่าไป พี่น้องหลายอยู่ครับพี่น้องบ้านเฮา <laughs>
มาขนมน้ำปลาเร็ว
ไปขนมในป่าเร็วๆนี่สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเออโอ้
ๆอันนี้ กลัวสิใครนี่ ว่างหันก็สิตางหมู่บ่ได้มาเดียวกัน
<laughs> สำคัญเหรอ
ใส่เบิ่งแม่เบิ่งพ่อ
ไปหาเห็ดบ่
โอ้ยลอตเตอรี่มาแล้วเพิ่นว่า เอาเลย
เอาตัวไหนดึงเลยลูกให้ ยายนำใบหนึ่งใบไหน เลือกเอาเหล็กแม่นๆเลือกก่อน
มันบอกคู่กันดึงก็ให้หมดเลยนั่น
เลือกเอาเหล็กงามๆ
ที่คู่กันอีกดึง
โอ้ย
ดึงหมดเลย
เอาเออ
อันนี้นะ ตัวนี้ให้
ว้า โอ้ย
เลขยังล่ะ 94
891436
มันบ่พอกันเอาอีกเอามันเหมือนแผงกัน
เออหมานแล้วบัดนี้ เออหมานบ่ลูก เออหัว
มามามา
เดี๋ยว
นี่ก็จะเป็นรอบ สาม
มันก็
ครับพี่น้อง
ถูกแล้ว
รอบนี้คือสิ รอบสุดท้าย
แล้วเขาถามยังว่าถูกไหมถูกคนน่ะ
พี่น้องก็ มาหลายครับ ตักบาตรเทโววันออกพรรษาครับ
ที่บ่าก็ไปอยู่นำเขากัน
อ่ะ รอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สำหรับมื้อนี้ตักบาตรเทโวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ลอตเตอรี่ตัวถือสิมึง ลอตเตอรี่ตัว
บิดสวัสดีครับบายครับพี่น้องกลับบ้านตามล่าหาเห็ดปวกต่อไป